สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับไมเคิลเมเยอร์สายคนใจร้อนที่ไม่รู้ว่าจะรีบอุ้มรีบแขวนเซอร์ไปไหน โดยสลับ perk และ add-on ที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ โดยสลับ add-on แรกนะครับก็จะเป็นอนุสรณ์เจไมเยอร์ โดย add-on นี้ก็จะทำให้ความเร็วในการอุ้มและแขวนคนบนตะขอเร็วขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเราอยู่ในโหมดปีศาจมาจุติ add-on ต่อมานะครับก็จะเป็นเศษกระจก โดย add-on นี้ก็จะทำให้ระยะเวลาพื้นฐานของการจู่โจมสังหารหมู่เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองห้า วินาที แต่จะทำให้ความเร็วในการชาร์จลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในส่วนของ perk นะครับ perk แรกก็จะเป็นพัวพันชั่วนิรันดร์ โดย perk นี้เมื่อเราโจมตีผู้รอดชีวิต แล้วก็จะได้รับโทเค็นมาหนึ่งโทเค็น โดยจะเก็บได้สูงสุด แปด โทเค็น โดยแต่ละโทเค็นก็จะทำให้ตัวละครของเรา อุ้ม วาง หรือแขวนผู้รอดชีวิตได้เร็วขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์สำหรับ perk ต่อมานะครับก็จะเป็นเครื่องติด โดย perk นี้เมื่อมีเครื่องปั่นไฟถูกซ่อมเสร็จ เราก็จะได้รับโทเค็นมาหนึ่งโทเค็น ซึ่งแต่ละโทเค็นก็จะทำให้ตัวละครของเรา มีความเร็วในการอุ้มผู้รอดชีวิต วางผู้รอดชีวิต กระโดดข้ามหน้าต่าง พังเครื่องปั่นไฟ หรือว่าทำลายแผ่นไม้เร็วขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ต่อหนึ่งโทเค็น perk ต่อมานะครับก็จะเป็นฉงน โดย perk นี้ก็จะทำให้ตัวละครของเราข้ามหน้าต่างได้เร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมกับกั้นหน้าต่างบานนั้นเป็นเวลานาน สิบหก วินาที และสำหรับ perk สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเสียงประสาน โดย perk นี้เมื่อเราแขวนผู้รอดชีวิตบนตะขอขาวเป็นครั้งแรก เครื่องปั่นไฟที่มีความคืบหน้ามากที่สุดก็จะสูญเสียความคืบหน้าไปทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มเกมกันดีกว่า Let's go จัตุรัสพิษนาศเลย พอได้อยู่ มา เริ่มเกมมาก็เก็บฟักทองไปก่อนตามคอนเซ็ปต์ นั่นจะเกิดโซนนู่นเลย เดี๋ยวเราขึ้นบ้านมาดูแล้วกัน เอ้ย มีรอย มีรอย กำลังคุยกล่องด้วย ยังไม่รู้ตัว กว่าจะรู้ตัวนะ เดี๋ยวเราไปชิดหลังแล้วก็เปลี่ยนโหมด ทำมาไปก่อน เอาไง โดดมา ตีธรรมดาไปก่อนเนี่ย เมื่อกี้แอบเดินติดด้วย <laughs> โอ้โห ฉีกไกลเลย เอ้า ยังอยู่ มีวนด้วย โอเค น่าจะล้มละ เอ้า ผิดตู้ <laughs> ผิดตู้ <laughs> เอ้ย แล้วก็ แขวนเสานี้ก็ได้ โอ้โหแขวนเร็วจัดเลย ติดไปก่อนครึ่งหนึ่ง ถึงลากมาเสาขาวก็ไม่ทันแขวนไปก็ไม่คุ้ม เนี่ยลอย ดูดมา เอได้ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้มีคนหนึ่งไง ที่เห็นแป๊บๆหรือว่าไปไหนละ เดี๋ยวขึ้นมาบ้านใหญ่ด้วยกัน ได้เยอะมากเลย กำลังซ่อมอยู่ด้วย กว่าจะรู้สึกตัวก็สายแคร์ <laughs> เอ้ย เมื่อกี้กดพลาด ไปเผลอปล่อยเฉยตอนง้าง อ้าวตรงนี้โล่งนะ โล่งๆเลยตรงนี้ อุ้มมาด้วยความเร็วแสง แล้วก็หาเสาขาวแขวนด้วยความเร็วแสง ก่อนที่เครื่องจะติดเอา ลากมาได้ก็ถึงอยู่ ไม่ได้ไกลมาก <laughs> แขวนไป ไม่ใช่แขวนเรียกว่าจับควางขึ้นเสา ดูซิมีคนไหมแถวนี้ อืมถ้าจะซ่อมก็บ้านเล็กอะ เนี่ย อ้าวเซเบิล ไม่รอด <laughs> อุ้มมา แล้วก็แขวนไป อืมช้าลงนิดนึง เดี๋ยวข้ามมากระทืบเครื่องก่อน โอ้โหไม่ระเบิด <laughs> สว่างเลย เครื่องใกล้ติดสองเครื่องบ้านใหญ่กับบ้านเล็ก ไม่ระวังนี่เครื่องไหล เดี๋ยวแวะมาดูด้วยบนนี้ โหไม่ทัน ดูดก่อน เอ้าเอด้า ปั่นสองก็ว่า ทำไมมันไหลจัง มุมดูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออฉี่กับแดดดี ไปไหน เริ่มไหลอะ <laughs> เริ่มไหลอะ ไม่ดีแล้วแบบนี้ โอ้ด้านหลังกำลังซ่อมเลย แล้วก็รีบแขวนมา ก่อนที่จะแย่เอา เสาขาอยู่ใกล้อยู่ <laughs> หยิบเร็วจัดแล้วก็แขวนเร็วเกิน <laughs> อ้าวนี่ไงยังอยู่ หลอกมา หลอกเพื่ออะไรก่อนเขาวิ่งไปนู่นแล้ว <laughs> อ๋อ กันหน้าต่าง ไอ้ เราพังเร็วอยู่ไม้ ไปไหนละ วิ่งฉีกไปฝั่งนู้น ตรงนี้ก็วนต่อ พับไปไหม มามามาล้มได้ละ โดดไป อู้กดขวดทัน เปิดขั้นสองตาม แล้วก็รีบแขวนเลย คนนี้เหมือนจะ ยังไม่เคยแขวนเสาขาวมั้ง จำไม่ได้ละ รีเบคก้าเข้าไปในวอยเครื่องนี้ได้เยอะมาก แขวนกัน เอ้าเคยแขวนแล้วเสาขาว โอเคดีอยู่ที่เขาปล่อย น่าจะเป็นเอด้ามั้งไง ซ่อมเครื่องนี้ เห็นรอยเลือดด้วย ไปไหนแล้วล่ะ คืนนี้ก็ไม่มี อ๋อนี่ไง เอ้าเมื่อกี้ดึงหลังแล้ว อยู่ไหมอยู่ไหม วิ่งไปนู่นละ เฮ้ยมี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  ต้องห่วงเครื่องไม่ใช่อะไรนะ เอาคนนี้ตายได้ยิ่งดี เฮ้ยมีคนมา เอาวิ่งติดวิ่งติด มาเสาก่อน ไม่ดึง อู้มีกดไลค์ ซ่อมเครื่องต่อ โซนได้โซนก่อน ตารางนี่มีไหมเนี่ย เนี่ยลอย วิ่งไปนู่นละ เอด้า ปล่อยก่อน คนหนึ่งอยู่ในวอยโอเค เราคุมเครื่อง เฝ้าเครื่องนะไม่ได้เฝ้าคน <laughs> ตาย นั่นแหละ อ้าว เอด้า เปิดขั้นสองตามเลย โอเค ได้อยู่อะอุ้มไหม เอ้า เจอแบบนี้ ผมนี่วางเลย ในเมื่อเขาโผล่มาแบบนี้ <laughs> มาแบบนี้ ผมนี่วางเลย อุ้มมา ถอนตัวไปตามระเบียบ <laughs> แขวนไป แขวนเร็วจัดเลย <laughs> ดีนะเซอร์เข้ามาพลาดช่วงท้าย เลยพอกู้สถานการณ์กลับมาได้ ไม่งั้นแย่แน่ ตานี้ แย่ดับแย่จริง เครื่องไหลเป้ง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 ไง โกดังค่ำครวญเลย แอบเล่นยากเหมือนกันนะด่านนี้ อืม เดี๋ยวไปเช็ค แถวๆนี้ดู เผื่อไม่เจอคน ด่านนี้มันเกิดแปลกๆอะ ตำแหน่งการเกิด เซอร์ชอบเกิดอยู่ใกล้ killer ฝั่งนี้มีไหม ไม่มีเพราะน่าจะเครื่องนี้ ถ้าเกิดเครื่องนี้ไม่มีก็แย่เลย เอาเราแย่จริง เกิดเครื่องนี้ไง ดูซิมีคนไหม เอารู้ตัวซะด้วย อ่า ไล่ธรรมดาก่อนไหม ตีไปก่อนหนึ่งที โอ้โห หนึ่งคนหนึ่งเครื่อง อย่าบอกว่าหนึ่งคนเลย จะวนต่อ นี่ หนึ่งคนหนึ่งเครื่องของจริง <laughs> พังไม้ก่อน เสาขาวไป ถึงจะไม่รู้ว่าเครื่องได้เยอะแค่ไหนละ เอ้า มีคนวิ่งตรงนี้ ยังอยู่ไหมอ่ะนี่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  ดูดก่อน ยูจิน เข้าบ้านเล็กไง บ้านเล็กไม่ตามไหม นี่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 มาเอาคนช่วยกันดีกว่านี่ เอากลุ่มนี้ดีกว่า เดี๋ยวดักหน้ามา เจอตอนไหน <laughs> อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ เฮ้ย พังไม้เลย ใครเขาวนกัน ตรงนี้พังไปก่อน มีโจนาธานไมเออร์อีกคนนึง ถึงไหม เอาถึงอยู่ มา แทงหลังมีไหม มีก็ใช้มา ไม่มี ไม่มีก็ขึ้นเสาเดิมเลย ซ้ำได้ซ้ำไหม <laughs> เดี๋ยวแย่เอา โอ้โห แขวนเร็วจัดเลย เครื่องนี้เป็นไง ซ้ำได้นิดนึง เดี๋ยวแวะมาดูตรงนี้ด้วย มีไหม ไม่มี นี่ก็น่าจะแถวแถวนี้ละ เดี๋ยวจะกลับไปเสานั้นดิ เน้นตัดคนเลย รับมา เป็นลุงเคส โตนิโอไม้แผ่น อ่ะ ย่อหลบอ่ะ ตูดมาก่อนนะ <laughs> จะย่อหลบในขนาดนั้น <laughs> ทำไปก่อน ไม้ด้านหน้าอยู่อีกไกลอยู่ ไกลกี่โมง แต่ก็ได้คนอยู่ เดี๋ยวต้องไปจัดการแม็กให้ตายแล้ว เดี๋ยวลูกเกมจะแย่เอา แฟนไป แล้วก็ลากคนต่อด้วยความรวดเร็ว <laughs> เอ้ย นี่ไง เป็นคอเด็ดเอ้ย ไม่ใช่คอเด็ด อาร์ยูจิน คอเด็ดกี่โมงเนี่ย <laughs> ไม่ได้ใกล้เคียงกันเลย หน้าต่างไหมหน้าต่างอ่านั่นแหละ <laughs> แล้วก็อุ้มมา อ๋อเสาขาวใกล้ๆมีไหมไม่มีไม่เป็นไร แขวนเสาธรรมดาก่อนก็ได้ แต่แขวนเจรทานคนสุดท้ายนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอ้ามีคนอยู่ในนี้ อ่ะ ตีเอ๋ยทำไม้เลยแค่เขาวนกัน อ่าดูดมา ดูดได้กี่โมง <laughs> วิ่งฉีก เปิดขั้นสองมาตรงนี้เลย โดนด้วยว่ามีคนมาช่วยไหม ไม่มี ไม่ใช่อะไรเครื่องนี้เขาจะติดไม่อยากไปไหนไกล เดี๋ยวกระทืบไปก่อนด้วย รีกรุ๊ปกันก่อน อ่ะกระทืบฟักทองมา จะเอายูจินให้ตกเฟสสองไปเลย เช็คเครื่องตรงนี้ด้วย อ้าว ดึงกันแล้วก็ปล่อยเลย เครื่องนี้ก็ตั้งแต่ต้น เอ้าเม็กนี่ไง คนที่ใช่ คนที่ใช่ก็มาเลย ทับเลยใครเขาวนกันมาทางนี้พัง เอ้ยไม่ถึง <laughs> เอ้ย หลอกมา ไอ้นั่นแหละมันต้องล้มกันบ้างแล้ว <laughs> แล้วก็เคลียร์ไม้อุ้มแล้วก็แขวน ตอนนี้ต้องพยายามดึงลูกเกมมาให้เป็นของเราก่อน <laughs> เหลือสองเครื่องอะ อ๋อต้องเล่นโซนนู้น สามเครื่องเนี้ย เล่นได้ แต่บ้านใหญ่เดี๋ยวก็ใกล้ติดนะ จากที่เห็นล่าสุดเนี่ย <laughs> รถมาเยอะหรือยัง เป็นโจนาธาน มาตัวนี้ไปแล้ว เดี๋ยวต้องเดินตีธรรมดาไปก่อน ขั้นสามนี้เดี๋ยวค่อยเล่นดีๆทีหลัง อันนี้อย่างอย่างแบบเนี้ยอ่ะดูดได้ ดูดได้ดูด เก็บสแต็กมาก่อน ทับมา อ่ะนั่นแหละ <laughs> เอาข้ามมา เอาข้ามกลับ เพื่ออะไรไม่รู้ รู้แต่ว่าได้ <laughs> อ่าอยู่ไหนคน เนี่ย ขาวๆอยู่ใกล้ๆเลย เหลือเครื่องเดียวแล้วด้วย กันเครื่องมาก่อน แต่เครื่องก็อยู่ ในตำแหน่งที่เราต้องการพอดี ซึ่งก็เป็นเรื่องดีสำหรับเรา มีรอยตรงนี้ เหมือนจะวิ่งออกมา ไปช่วยแหละ นั่นไงถึงเสาแล้ว <laughs> เป็นนิโคลัสเคสอ้าวอยู่จินก็อยู่ แล้วก็นิโคลัสเคสต่อเลย ไหลได้ไหล นี่ ยังอยู่ซะด้วย โอ้ไม่ถึงเฉียดหลังไปนิดเดียว อ้าวพาไม้ผิดฝั่ง เหลือแค่โจนาธานละ อยู่จีนอยู่นี่ นี่ไงโจนาธาน ไม่ปล่อยให้หนีหรอก เอาสุด จังหวะนี้ มาทางนี้ ไม่ ข้ามมา ข้างหลังอะใช่ไหม โอ้ยกระชากออกจากตู้ <laughs> อะไรวะเมื่อกี้ ก็รีบดึงออกมาเกิด <laughs> มาปิดฉากด้วยการโมลิอย่างสวยงาม ในเกมที่เราเกือบแย่ อย่างที่พอแก้สถานการณ์กลับมาได้ นี่แหละเกมนี้ซ้ำได้ซ้ำไม่งั้นแย่ <laughs> บอกเลย ทำไมซ้ำนี่มีเครื่องไหลอ่ะ ดูซิเม็กมีตันตู้เบิร์ดแฟตสตันไม่ทิ้งรอยใช่ไหมน่ะ คนนี้ อืมเซตอะไรนะมีดีจาวูใช้ปั่นไฟด้วย ไม่รู้เป็นไรนะกับไอ้ perk self-care คนเล่นนะ <laughs> มัน perk ที่ไม่ควรเล่นเลยถึงแม้ว่าจะมาใช้กับ perk นี้แล้วมันจะฮิวเร็วขึ้นก็ตาม นี่ พกกล่องมาดีกว่าเยอะ แล้วก็มี perk เอาตัวรอดคนเดียวด้วย เดจาวูใช้ซ่อมก็ว่ามันเร็ว นิโคลัสศิลปะการนครตายยาก ยืดหยุ่นมองไม้